สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ
ค่ะเจอกันอีกแล้วอืม
คราวนี้ก็ ราศีที่สองถึงคิวการพืยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรอ่าในเดือนธันวาคมแล้วว่าจะมีความโชคดีส่งท้ายสิ้นปีเหมือนชาวลัคนาราศีพฤษภหรือเปล่าอ่า
อ ม มังกรเนี่ย อืม อืม อ่าพฤษภใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะว่ามังกรจะแบบ
ใช่ ปังไหม
เออใช่ใช่นะ
อ่า ในในเอาจริงๆใน ในปีที่ผ่านมาปีนึงก็มังกรผงาดดูซิว่าปีนี้มังกรยังผงาดอยู่ไหม
ใช่ เพราะว่าบางทีมังกรก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันไง
ครับอุ้ยกว่าจะมาจุดถึงจุดที่สำเร็จได้นี่ก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ
เออใช่ ใช่ใช่ใช่ แต่ก็มีมังกรบางคนนะที่แบบว่าก็ยัง ถูถูถ่ายๆอยู่ก็มี
อ๋อ
อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงเกิดแล้วแต่อะไรด้วยอะ
ก็ เป็นเขาเรียกว่า เลิกเกิดนะครับอืม
เลือกเกิดชะตาชีวิตฟ้าสั่งให้คุณมาเป็นอย่างนี้ เออ
อุ้ยฟ้าสั่งให้คุณมาเป็นอย่างนี้
ใช่นะบางทีมันก็ฝืนไม่ได้ฝืนยากอืมนะงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตนะคะอธิษฐานให้ขอปู่ขอครูบาอาจารย์ก่อนว่าแบบเอ่อขอให้ชาวมังกรเนาะ
ฝืนอืม ครับ
ได้เสียงดีๆขอให้ปู่แบบ เอ่อชี้นำทางบอกเป็นไกด์ไลน์ละการผ่านผ่านอาจารย์เออนะ
ใช่ หรือแบบ ใครที่กำลังประสบพบปัญหาอยู่ก็ขอให้เจอทางออกจากคลิปนี้นะครับ
อืมใช่ใช่ ใช่อาจารย์ขอเป็นสะพานบุญตรงนี้ก็แล้วกันเออใช่เป็นสื่อกลางให้นะคะเดี๋ยวเราอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ
เป็นสื่อกลาง ครับ ใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูอาจารย์นะครับอันนี้จะเป็นไพ่เศียรร้อยแปดหรือไพ่หัวโขนนะครับอาจารย์เป็นผู้คิดค้นคนแรกในไทยเลยเศียรที่เห็นอยู่ในไพ่นี้จะมีอยู่จริงทั้งหมดใช้ครอบครูจริงทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ใช่ภาพวาดที่แต่งขึ้นมาแล้วก็ได้จดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะสำหรับใครพี่ๆท่านไหนเนี่ยบางทีหลายคนอาจารย์ที่อยากจะเข้ามาเรียนกับอาจารย์
อืม
อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ในอนาคตนะครับว่าอาจจะมีเปิดสอนแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ไพ่สำรับนี้เพราะไพ่สำรับเนี้ยจะค่อนข้างดูยากนะครับ
อืม ใช่คือดูยากมากเพราะว่าส่วนหนึ่งคืออาจารย์ดูจากการกรรมฐาน
กรรมฐานครับผม
กรรมฐานซะส่วนใหญ่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอ่อได้มาจากเสียงเป็นความหมายของไพ่เศียรที่อาจารย์แปลออกมาในแต่ละเศียรไม่เหมือนกันเอ่อ
ครับ ไพ่ครับ ครับผม
ประมาณนี้นะคะผนวกกันสองอย่างนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะด้วยเอ่อบางทีก็มีการอาจารย์ก็ดูคู่ให้กับโหราศาสตร์พวกเกี่ยวกับดวงดาวเหมือนกันนะคนที่เข้ามาดูส่วนตัวจะจะรู้บางทีอาจารย์จะดูดาวให้ก่อนมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยเออนะก็ผนวกไปกับเรื่องเรื่องเสียง
ครับ ก็ดูคู่กันไปนะครับ
อืมดูคู่กันนะคะ อืม
ทีนี้ก็ระหว่างนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยนะครับผม แล้วก็ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ จะมีพิธีไหว้พระศิวะมหาเทพ ซึ่งวันนั้นอาจารย์จะเขียนแผ่นดวง หนุนดวงมหาโภคทรัพย์ให้กับพี่ๆทุกคนที่สนใจอยากจะทำ ใครที่เคยทำมาแล้วในพิธีต่างๆที่เป็นแผ่นทองเหมือนกันเนี่ย ก็สามารถมาทำซ้ำได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเทพแต่ละองค์เขาเรียกว่ามีฤทธิ์มีมีวิชาอาคมมีอะไรที่แบบต่างกัน
คือท่านท่านให้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอืมท่านให้ไม่เหมือนกัน
อ่าพรที่ได้ก็ต่างกัน ทีนี้เรามาดูคำทำนายกันนะครับว่า
อืม
ชาวลัคนาราศีมังกรได้ไพ่อะไรกันบ้าง
อ่า เอ่อไพ่ใบกลางนะคะที่จะสถิตอยู่กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในเดือนนี้ก็คือเอ่อพระอิศวรเจ้านะคะนะ
ครับ อืม
เอ่อก็เดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบว่าอยากใฝ่หาความรู้เอ่อต้องการความรู้ต้องการสิ่งแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตอ่าแล้วบางทีมังกรก็อาจจะมีแรงกระตุ้นการฮึดสู้อะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่แบบว่าเอ่อฉันต้องไปทางนี้ฉันต้องไปศึกษาอันนี้เพิ่มทำอันนี้เพิ่มนะคะถึงจะได้รายได้เพิ่ม
ครับ ครับ รู้ได้ด้วยตนเองนะครับ
บางอย่างก็รู้ได้แล้วแต่บุญบารมีของมังกรแต่ละคนนะคะแต่มังกรมังกร
ครับ
บางส่วนก็อาจจะต้องไปแสวงหาไง ใฝ่หาความรู้ไปอะไรอย่างนี้มาเพิ่มที่ไม่ได้แบบแบบว่าเกิดปัญญาด้วยตัวเองอะต้องเป็นผู้แสวงหาออกไปแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะอ่าแล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งก็จะเป็นไพ่เศียรกุมารนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อ่านะเป็นเศียรกุมารเด็กผู้ชายนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นปู่อิศรีสิงห์นะคะปู่อีศรีสิงห์เนี่ย เอ่อจะเป็นพระฤาษีที่ มีเวทมนต์คาถาที่แบบว่า มีของดีแกจะเคี้ยวหมากตลอดเวลา
ครับ
อืมคือมีการเคี้ยวหมากแล้วก็มีวิชาแบบ แบบเขาเรียกอะไรเก่งอะแก่กล้ามากคือสามารถเสกให้คนตายฟื้นได้
อืมโอ้โห
เออคือคือมีวิชาอาคมแบบว่าขั้นสูงสุด
ครับ
เออแต่ว่าคนก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักปู่อีศรีสิงห์มากอ่าแต่ว่าเอ่อที่อาจารย์ระลึกรู้ได้เนี่ยคือบางทีนั่งนั่งสมาธินั่งกรรมฐานนะแล้วเราก็แบบ
ไม่ค่อยรู้จักปู่ใช่ไหมครับ ครับ
เอ่อก็ขออนุญาตถามปู่ว่าจริงๆแล้วตำนานชีวิตของปู่
เป็นยังไง
เป็นยังไงปู่มีอะไรดีเพราะว่าลูกจะได้มาบรรจุลงในประวัติของปู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
คือบางเศียรเนี่ยอาจารย์ก็ต้องนั่งสมาธิขอครูบาอาจารย์นะท่านก็เมตตาบอกเรา
ครับ
อืมนะแล้วก็แบบว่าเอามาเผยแพร่ว่าเออปู่มีอิทธิฤทธิ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะใครบูชาปู่แล้วจะได้อะไร อืมนะเป็นประมาณนี้ส่วนอันนี้จะเป็นเศียรของปู่เพชรฉลูกันนะกับเศียรมหากาลีนะคะที่เป็นไพ่สรุปของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะอ่าทีนี้คำทำนายในเดือนธันวาคมนี้เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าพอคุณได้
ครับผม
ไพ่เศียรของพระอิศวรเจ้าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณใช่ไหม
ครับใช่ครับอาจารย์
ทีนี้ แรงผลักดันของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย เอ่อจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและให้ทำงานเกี่ยวกับเด็กไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหนก็ตามนะคะจะทำงานออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยถ้าคนที่อยู่ใต้ under ของเราเป็นเด็กนะองค์กรที่ใต้เราเป็นเด็กนะคะ
เด็ก ครับ
จะทำงานได้เร็วประสบความสำเร็จ แล้วก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเช่นใครอยู่ทำวงการโฆษณาวงการสื่อต่างๆก็จะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาในด้านเนี้ย
ครับ
ที่ให้เราพัฒนาองค์กรพัฒนาศักยภาพของเราแล้วเด็กเป็นตัวขับเคลื่อน
อืม มีไฟมีไฟอยู่นะอาจารย์เออ
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะทำได้ประสบความสำเร็จด้วยบางทีคุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆเจ้านายโยนโปรเจกต์ใหม่ๆให้
อืม
โยนความรู้ใหม่ๆเราต้องไปศึกษาเพื่อที่จะให้ทำงานให้บรรลุอ่ะให้องค์กรให้ได้สำเร็จอ่าแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จด้วยดีด้วยเพราะว่าไพ่สรุปคุณดีไง
ครับ
อืมไพ่สรุปคุณโอเค
แอด แอดมินเพิ่งสังเกตนะครับอย่างไพ่ไพ่เศียรองค์กลางก็คือเป็น
อืม
เออเขาเรียกว่าเป็นอีกปางหนึ่งของพระศิวะมหาเทพเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
และด้านล่าง
อ่าก็เป็นแม่กาลี
ก็เป็นพระแม่กาลีซึ่ง
แค่อีกปางหนึ่ง
ของพระแม่อุมา
ของพระแม่ อ่า
อ่า
ก็คืออาจารย์ก็ตีความหมายว่าคนที่ทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จไง
ครับ
คือไปศึกษาหาความรู้เพราะว่าองค์พระศิวะเนี่ย เป็นทั้งผู้ให้และผู้ทำลายล้างและมีอิทธิฤทธิ์สูงสุดในสามโลกนี้อ่าพระอิศวรเจ้าก็คือคนคนเดียวกัน
ครับ อืม
อ่าแต่ของไทยก็เรียกว่าพังอิศวรเจ้านะ
ครับผม
อ่าก็ท่านก็จะมีอิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์มีเดชนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จับได้ไพ่ใบนี้มันถึงมีพลังมากไง
มีพลัง
อ่ามีพลังที่แบบมีกำลังวังชาอะไรประมาณนี้ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คือสู้อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
คนที่ทำธุรกิจทำงานส่วนตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องอื่นเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอ่ะ คุณก็ดูจากตรงนี้ยังไม่มีปัญหามากยกเว้นมังกรบางคนจะมีปัญหาเรื่องเรื่องท้อง เอ่อเรื่องในท้องอาจจะแบบเออท้องไส้ปั่นป่วนอาจจะมีปัญหาแบบเอ่อตามข้างขึ้นข้างแรมน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะในช่วงจังหวะเดือนธันวาคมเนี้ยมันจะเป็นเป็นตั้งแต่ประมาณเอ่อบางคนนะเป็นแต่
ท้องไส้ปั่นป่วนเงี้ยแหละครับ อ่า ครับ
ก่อนช่วงลอยกระทงมาเลย
อื
บางคนก็เป็นหลังลอยกระทง
ม
แล้วจะไปจบอีกทีนึงไอ้ความปั่นป่วนในตัวเองเนี่ยก็ประมาณมกรานะคะอันนี้บอกเพื่อนๆเตรียมตัวไว้เลยนะคะ
โอ้โห ข้ามปีนะครับ
อืมมันจะเป็นปัญหากระชาวลัคนาราศีมังกรรวมทั้งเลือกเอ่อระบบน้ำเหลืองแล้วก็เลือดด้วย
อืม
นะคะในในบางคนที่สุขภาพไม่ดีก็ต้องดูแล
อุ้ยแต่ถ้าใครที่เคยเรียนนั่งสมาธิกับอาจารย์ไปก็สามารถนั่งสมาธิหรือก็แผ่เมตตาไปตรงตรงจุดจุดนี้ได้ไหมมันจะช่วยบรรเทาไหมอาจารย์
โอ้มันอาจจะช่วยได้แต่อันนี้มันเขาเรียกมันเป็นชะตากรรมที่มันต้องเจอ
แต่ว่ามันก็ยังไงก็ต้อง เจอ ครับ
นะคะจะเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยมันแล้วแต่บุญกรรมเวรกรรมทำมาเลยนะคะ
บุญกรรมอืม ครับ
แต่ถามว่าจะดีไหมอ่าต่อไปจะดีไหมไอ้เรื่องสุขภาพเรื่องชีวิตหน้าที่การงานมันดีสิเพราะว่าคุณได้เศียรปู่ฤาษีสิงไงไม่ตายหรอก
ครับ ม
เออไม่ตายหรอกก็ปู่เก่งอะไรอะปู่มีหมากวิเศษ
ชุบชีวิต
เออปู่มีคำหมากเหมือนแมวเก้าชีวิตอะเขาจะว่า
อืม ครับ
เหมือนที่น้องแชมป์พูดเมื่อกี้ว่ามังกรพังงาดคืออันนี้พังงาดนะล้มแล้วตายแล้วขึ้นล้มตายแล้วขึ้นเออ
อืม ก็ขึ้นใหม่อ่า
คือจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วคุณได้เศียรปู่อีสีสิงห์ด้วยนะคะคุณจะกลัวอะไรไม่ต้องกลัวเหมือนแมวเก้าชีวิตเลยรอดได้ถึงบางคนมังกรบอกว่าอุ้ยไม่
ครับ รอดได้อยู่แล้วนะครับ
work เลยฉันไม่ work แต่คุณได้ไพ่ใบนี้ไง
ครับ
อืมเจ็บแล้วตายแล้วได้เจ็บตายรอดได้มันจะเป็นอยู่แบบนี้เลยนะคะเออมันจะวน loop อยู่แบบนี้เลยนะคะแต่สุดท้ายมังกรก็จะประสบความสำเร็จนะ
และได้ อืมวน วนนะครับ อืม ครับ
อ่าพูดถึงเกณฑ์ชะตาชีวิตจะอยู่ได้นานก็อยู่ได้นาน
อืม
คือในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันบางทีจนจะฉันจะไม่รอดแล้วจะไม่รอดก็จะมีคนช่วยอืมจะจะเห็นหนทางจะมีคนช่วย
ก็เห็นหนทาง ครับ
อุปการะเกื้อกูลเกื้อหนุนคุณทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะมันเหมือนแมวเก้าชีวิตอะ
อืม อืม
เรื่องนะคะคนที่ได้เศียรปู่ฤาษีสิงห์นี่สุดยอดแล้ว
เอาจริงๆถือว่าเป็นราศีที่สอง พยากรณ์ก็ถือว่าดีเหมือนราศีเออดี
ดี ดีประสบประสบ
เทียบอ่าพฤษภ
อ่าใช่แล้วการเงินก็ดีอะไรก็ก็ดีไงคือคนไหนที่จะช็อตบอกแล้วไงมีคนช่วยแต่คนที่เขาโฟลว์อยู่แล้วอ่ะมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยเพราะว่าเอ่อไพ่สรุปอ่ะคุณได้เศียรมหากาลีกับเศียรเอ่อปู่เพชรลูกัน
ราศีพฤษภ อืม ครับ ครับ เพชรฉลูกันนะครับ
เออเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะปู่มีวิชาเรื่องหนุนดวงไงเพราะนั้นใครเปิดได้ไพ่สองใบนี้คู่กันอะนะ
หนุนดวง
ถือว่าอะไรคุณก็ชนะหมดแหละ เสียอย่างเดียว
ทั้งหนุนดวงทั้งชุบชีวิตนะ
เออใช่ เสียอย่างเดียวนะคนมังกรนี่อาจจะเป็นแบบเป็นโรควิตกจริตวิตกกังวลคิดไปเองคิดมากเออมันก็เลยทำให้เราปั่นป่วน
ครับ คิดเยอะคิดมาก ครับ
ไปผนวกกับบางทีเรื่อง
เครียดลงกระเพาะก็ได้นะอาจารย์เออ
ได้ก็คือที่เหมือนที่อาจารย์บอกไงบางทีเป็นไปตามข้างขึ้นข้างแรมด้วยของมังกรนะน้ำขึ้นน้ำลงความดันอะไรพวกนี้คือต้องระวังหมดเลยนะมังกรนะมันจะไปผูกในจุดนั้นด้วยนะคะจะเป็นช่วงนี้แหละที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นะคะ
เป็นโรคเกี่ยวกับท้อง ครับ <chuckles> ครับ อืม อ่ะ ทีนี้ก็มาดูความรักกันดีกว่าอ่าว่าความรักจะเป็นยังไง
อืม
จะดีไหมเอ่ยจะต้องระวังอะไรไหมนะครับในช่วงนี้นะคะอาจารย์ดวงเป็นยังไงบ้างให้ไพ่ป๊อกของอาจารย์เป็นผู้บอกการเปิดไพ่ป๊อกของอาจารย์เนี่ยจะเปิดเป็นแบบรูปคนไม่แน่ใจว่าพี่ๆเคยเห็นการเปิดลักษณะนี้ไหมส่วนใหญ่ที่เขานิยมเปิดกันก็จะเป็นพีระมิดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ใช่ใช่ก็คือปกติพีระมิดเปิดอยู่แล้วแหละแต่แบบ
ครับ
คือเราก็ไม่อยากเหมือนคนอื่นไง
ครับผม
เออเพราะว่าพีระมิดคือศาสตร์พวกเนี้ยจะบอกว่าไพ่ป๊อกเนี่ยดูมาตั้งแต่รุ่นทวดแล้วนะ
ครับ อืมเอาที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง
เออใช่ไพ่ป๊อกนี่แบบว่า เอ่อรุ่นรุ่นทวดรุ่นแม่คือเปิดจนไพ่สึกอะน้องแชมป์จนขอบไพ่นี่คือหายตลับไพ่นี่ขึ้นหิ้งแล้วคือแบบแบบเก่ามาก
ครับ อืม
อืม คือดูกันแบบว่ามาตั้งแต่แบบรุ่นทวด
อืม
รุ่นทวดรุ่นยายทวดรุ่นยายรุ่นแม่แล้วมารุ่นอาจารย์อะคิดดูดิว่ามันกี่รุ่น
จะบอกว่า ฝั่งฝั่งพ่อแชมป์คุณย่าก็เหมือนกันแต่ว่าอันนึงเขามีเคสที่แบบเปิดได้ถึงแค่สิบเอ็ดโมง
เออใช่
ไม่รู้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะอาจารย์
อ๋อ อ่าคือคือครูบาอาจารย์ตอนขึ้นครูก็จะบอกมาว่าห้ามทำอะไรห้ามทำอะไรจะมีกฎไง
ครับ อืม ครับผม
เออนะ เออบางคนก็บอกว่าห้ามดูดวงวันพระอะไรเงี้ยเพราะจริงๆก็คือ่ให้ปฏิบัติไง
อืมใช ครับ
เออประมาณเนี้ยมันก็แล้วแต่กฎ
ก็เป็นกุศโลบายที่แบบอ่ะบอกมา
อืมแล้วแต่กฎ ที่ครูบาอาจารย์เขากำหนดเอาไว้
ตั้งกำหนดไว้ให้นะครับ
เออแต่อย่างของอาจารย์อะดูกันมาเป็นหลายรุ่นแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเพิ่งจะมา
หลายรุ่นจริงๆนะอาจารย์เออ
เออไม่ใช่ว่าเพิ่งเพิ่งจะมาดูแบบว่ารุ่นเราแล้วมาทำ YouTube ไม่ใช่นะดูมันโหรวมรวมกันนี้เนี่ยอายุเกินร้อยปีแล้วนั่นน่ะ
สืบทอด ครับ โอ้ยเกินแน่นอนอาจารย์
เกิน ทั้งทวดทั้งยายก็เสียไปหมดแล้วอ่ะยายอาจารย์ก็เจ็ดสิบกว่าทวดอีกอ่ะ
<laughs> ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ไพ่สำรับที่บอกนะอันนี้เป็นไพ่ใหม่นะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นไพ่สำรับนี้ทำไมไพ่ยังดูใหม่อยู่เลยจะมีคนสงสัยอาจารย์อ่า
<laughs> เออไพ่ใหม่ ใช่ เออใช่อันนั้นมันจะเป็นแบบแบบไพ่สีขาวที่มีตลับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนึกนึกออกนึกออก
เออเหมือนเวลาเขาไปเล่นกันแล้วมันมีขอบทองทองอ่ะ
ครับ
คือเปิดกันจนสึกอ่ะคิดดูดิสึกจนแบบดอกไม่มีแล้ว
<laughs> โอ้โหใช้คุ้มแล้วนะอาจารย์
เออใช่บอกแม่เก็บไว้เถอะแม่เก็บไว้ไม่ต้องเอามาดู
<laughs> ขึ้นหิ้งไว้
อืมใช่ขึ้นหิ้ง
อืม
สองคนทวดกับยายก็เกินเท่าไหร่แล้วล่ะ ทวดก็ประมาณแปดแปดสิบกว่า
เกินร้อยกว่าไหมอาจารย์ ครับ
ยายอาจารย์ก็เจ็ดสิบแปดรวมกันก็ร้อยห้าสิบแล้วป่ะเออแล้วมันรุ่นแม่แม่อาจารย์จะเจ็ดสิบแล้วทุกวันเนี้ย
อ่า ร้อยห้าสิบ อืม
แล้วก็มันรุ่นอาจารย์อีกคิดดูดิ
ร้อย สองร้อยอ่ะสองร้อยกว่าปีแล้วนะอาจารย์
เออ นานแล้วนะ
<laughs> เป็นสองร้อยกว่าปีนะ
นับแค่นี้ก็นานแล้วนะอย่างนี้มาบอกว่าเราเพิ่งมาเปิดเรียนแบบว่าไม่มีทางไม่ใช่
อืม <laughs>
ศาสตร์นี้มันตกทอดมาจากรุ่นทวด
เอาจริงๆนะอาจารย์เรื่องแบบนี้คือเขาเรียกว่าเป็นมรดกตกทอดกันมาเป็นรุ่นๆจริงๆนะอาจารย์
อืม โอ้ ไม่ไม่ได้อยากมาเป็นอย่างนี้เลย
<laughs>
จริง
แอดมินมาเจอกับอาจารย์นี่ก็ แปลกเหมือนกันนะอืม
ๆอืมใช่ อ่ะก็เอ่อทีนี้ในส่วนของเรื่องความรักของมังกรเนาะในส่วนของความคิดก่อนนะความคิดนะคะความคิดคุณนะมีเจ็ดโพแดงกับ
ครับ
แจ็คข้าวหลามตัดนะ
ครับ
เอ่ออันเนี้ย บางทีความรักของชาวลัคนาราศีมังกรอ่ะมันเป็นเหมือนการเดินทางนะเป็นแบบการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด บางคนหาไปเรื่อยๆคบคนนี้ แล้วมีประเด็นมีปัญหา
ก็จบกันไปแล้วก็เริ่มใหม่
เออใช่คือเหมือนแบบโหยหาความรักลึกๆเป็นคนที่โหยหาความรักแต่บางคู่ก็ไม่ประสบความสำเร็จบางคู่ก็เออเบื่อหน่ายไปเลย
วนๆ ครับ อืม
เบื่อหน่ายตายด้านฉันอยู่คนเดียวหล่อๆสวยๆรวยๆดีกว่าอะไรประมาณนี้แต่คิดที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งก็คิดก็เหงาอะไรอย่างนี้ไงแต่ลึกๆแล้วบางทีก็เข็ดก็เป็นเหมือนกันนะแล้วความรักเขาก็เหมือนกับ
อ่า ครับ
ไม่มีวันสิ้นสุด เหมือนเหมือนแบบว่า
โหยหาความรักอยู่ตลอดอย่างนี้ใช่ไหมครับชีวิตขาดหวานไม่ได้
เออใช่ ใช่ แต่บางคนก็เป็นแบบประมาณว่ารักง่ายหน่ายเร็วพอไปเจอตั้งความหวังไว้สูงแล้วสุดท้ายมันไม่ใช่ไงมังกรก็ไม่เอาอะไรเงี้ยเออนะ
ครับ อืม ผิดหวังอ่า หวังไว้สูงนะครับ
อืมใช่แล้วในส่วนของความสัมพันธ์ก็เหมือนกันก็ก็เป็นอย่างที่คล้ายๆเหมือนที่บอกคืออยากได้อยากมีแฟนอย่างนี้พอคุยไปแล้วไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ก็ไม่เอาแล้ว
ครับ อืม
เออเพราะว่ามันมีเรื่องเรื่องการคุยเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่มันไม่คลิกเท่าไหร่ก็ไม่เอา
ครับ
อย่างเงี้ยนะแต่ว่าสำหรับมังกรที่ คนที่มีครอบครัวกับคนที่เอ่อเขาเรียกว่ามีแฟนอยู่ นะคะก็เอ่อยังอยู่กันได้ต่อไปนะให้ระวังเรื่องปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องบุคคลที่สาม
อืม
บุคคลที่สามเช่นอะไร ญาติพี่น้องพ่อแม่เข้ามาเกี่ยวข้องในครอบครัวเรา
ครับ
นะเพราะว่าเนี่ยมันมีเรื่องการพูดคุยแล้วนี่ก็มีแต่คนทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้โหคนจริงๆอาจารย์
มีมีมีเค้กข้าวหลามตัดอ่าแล้วก็มีแจ็คดอกจิกมีแจ็คโพแดง
จากโพแดง
แล้วก็มีแปดข้าวหลามตัด
ครับ
มันรู้สึกว่าชีวิตความรักของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยยุ่งเหยิงวุ่นวายในช่วงนี้
อืม
มันจะสิ้นปีแล้วมันอาจจะมีคนมามารุมมาตุ้มทั้งแฟนสามีทั้ง
พอเข้าใจได้
เอ่อทั้งพ่อแม่สามีอ่ะแล้วก็อะไรอ่ะพ่อแม่เรา
ครับ
น้องชายเขาปู่ย่าตาทวดอะไรก็ไม่รู้
คือทางญาติพี่น้อง
อืม
มาแน่นอน
อาจจะใช่อาจจะมาวุ่นวายเรื่องเงินอาจจะมาขอความช่วยเหลืออาจจะวางหรือไม่ก็อาจจะวางแผนไปเที่ยวกันนู่นนี่นั่นแล้วมันคุยกันไม่จบสักทีมันมีเรื่องแต่คำพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เออบางทีมันก็เลยแบบว่าเบื่อหน่ายเซ็ง อืมนะแต่ว่าความรักมันก็ยังไปได้ไงเนี่ยตรงตำแหน่งมือมันก็มีหกถ้ามีหกสองข้างเลยมีสามมีเก้าโพดำนะแต่
อืม ครับ
เออบางทีช่วงนี้อาจจะเบื่อหน่ายไงเบื่อหน่ายในเรื่องความรักแบบเซ็งๆตกลงกันไม่ได้สักทีสุดท้ายจะไปเที่ยวไหนเนี่ยสิ้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
เซ็ง อืม มันก็จะเป็นอารมณ์แบบเฮ้ย
เออใช่ใช่ใช่แต่ว่าดูจากไพ่แล้วคนมีครอบครัวคนมีแฟนก็ยังไปต่อกันได้นะไม่มีไม่ได้มีประเด็นอ่ามีประเด็นความเบื่อหน่าย
อะไรประมาณนี้นะครับ ไปต่อได้แค่เป็นช่วงนี้อืม เบื่อหน่าย
เออบางทีก็อยากจะแบบว่าล้างไพ่ลบหน้ากระดานนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
แต่มันก็ทำไม่ได้นะสำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วมีลูกแล้วมันก็เดินมาไกลแล้วไงมันทำไม่ได้อ่าแต่สำหรับคนโสดยังมีโอกาสเลือกนะคะ
อืม ครับ
ยังมีโอกาสเลือกแต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่มีจังหวะที่ดีที่จะ ให้มีคู่นะเพราะว่าได้ได้ไพ่เศียรร้อยแปดของปู่อีศรีสิงห์ยังไม่อยากให้แบบว่าเออเขาเรียกอะไรไปตกลงเป็นแฟนกับใคร
ครับ อืม
นะช่วงจังหวะนี้เอางานก่อนเพราะว่างานเงินเขา
ใช่ งานเงินดี
เอองานเงินดีเข้ามาดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องที่แบบว่าจะไปหาประสบการณ์ชีวิตแปลกๆใหม่ๆอ่ะมันมีเข้ามาแล้วไง
ครับ
คือมันจะได้สนุกสนานกับการใช้ชีวิต
ยังไงก็เดี๋ยวได้เดินทางแน่นอน
ใช่แต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยถ้าเป็นคนโสดอาจารย์อยากจะให้เบาๆไว้ก่อนนะให้ไปทุ่มกับงานนะคะคุณได้เศียรปู่อีศรีสิงห์ไม่อยากให้
อืม ครับ
เอ่อคนโสดมีแฟนตอนนี้ เพราะว่ามันอาจจะเจอรักที่แบบว่ามีปัญหา
อืม
อ่าคบไปแล้วอาจจะมีปัญหาดวงไม่สมพงษ์กันหรืออะไรแบบนี้อาจจะทำให้คุณเสียน้ำตาได้ในโอกาสหน้า <laughs> อะไรทำนองนี้อ่า
ครับ อ่าเข้าใจได้อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้นะครับเอาเป็นว่าก็งานเงินดี
อืมใช่ ใช่ใช่ นะคะ
คนโสดก็รักก็พักไว้ก่อนดีกว่านะครับ
อืม พักไว้ก่อน อ่า
แล้วเราค่อยไปลุ้นใหม่ปีหน้าอ่า
อืมใช่ใช่ไปลุ้นวาเลนไทน์หน้า
นะครับผม อ่ากุมภากุมภากุมภาอ่ะ
<laughs> อืมใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe และถ้าพี่ๆท่านไหนใจดีก็มีปุ่มขอบคุณสามารถไปกดปุ่มขอบคุณกันได้นะครับอ่ะ
ค่ะอ่าแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะเช็คดวงสิ้นปีนะคะเช็คดวงสิ้นปีหรืออะไรที่เอ่ออาจารย์จัดโปรให้อยู่เอ่อ
ครับ อ๋อใช่ ครับตอนนี้ก็จะมีโปรเป็นแบบมาดูดวงกับอาจารย์ที่ร้าน
รับจำกัด รับจำกัด
จำนวนจำกัดด้วยนะครับผม
อืม รายละเอียดก็คือไปคุยกับน้องแอดมินหลังไมค์ได้นะคะ
ครับผม
อ่าถ้าใครสนใจก็รีบมานะคะเพราะว่ารับไม่กี่ท่านนะคะ
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณนะคร
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะยังไงฝากช่องของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ
ับสวัสดีครับบ๊ายบาย